สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนล ค่ะ นี่นะคะก็ เราก็เดินมาดูนะคะว่าเขามาติดตั้งอะไรนะคะโอ้ นี่นะคะบ้านลุงจิมนะคะ มีงานเข้า มีงานเข้าอีกแล้ว
ที่บ้านลุงจิม
นี่นะคะบ้านลุงจิมนะคะโอ้ติดอะไรเนี่ย ลุงจิมติดอะไรคะ
ฮะ
ติดอะไรคะแผงโซลาร์เซลล์เหรอ
ติดไอ้นั่น ตัวไฟใต้แมงดา
อ๋อหลอดไฟใต้แมงดาเหรอคะ เดี๋ยวจะมาหาจับแมงดาแถวนี้แหละ
กล้องวงจรปิด
วงจรปิดนะคะโอ้แล้วเราจะมาแอบเก็บมะนาวได้ไหมเนี่ย โอ้โหมีทั้งมะนาวมีทั้ง อะไรเนี่ย มีทั้งตูมซาอุแล้วเราจะมาแอบเก็บได้ไหม น่าจะได้มั้ง
น่าจะ2 ปี 6 เดือน
<laughs>
โอ้ลักทรัพย์เลย มันมีลูกเดียวหรอไม่ยี่โตนมันบอก
นี่นะ นี่นะ โอ้ลุงนั้นหายไปไหนลุงจิมหายไปแล้วเหรอ
นั่น
<laughs> นี่นะคะบ้านลุงจิมนะคะก็ติดกล้องวงจรปิดแล้วนะคะ โอ้ รู้สึกจะก้าวหน้าไปมากเลยนะคะ
เราไม่ก้าวหลังเลย เจ้า
นี่ ตอนนี้ใครผ่านไปผ่านมาเห็นหมดเลยนะคะ
ไม่ใช่แค่ติดกล้องวงจรปิดนะจะให้คนเย็บอันนี้ให้ด้วย
โอ้มีทั้ง Wi-Fi มีทั้งทุกอย่างโอ้โหบ้านยูทูบเบอร์นะคะ
เฮ้ย เฮ้ย ทำงานแล้วเว้ย ทำงานแล้ว แต่ว่ามันเชื่อมไฟฟ้าอยู่แล้วน่าจะได้ก็ต้องเฮ็ดอย่างนั้นแม่นบอก แม่นบอก บังอยู่บ่
ยืนต่อก็ได้ลุง
มาตรงนี้ มาตรงนี้
ไม่เป็นไรตรงนี้ล่ะค่ะ
โอ้ตั้งแต่อยู่กกอกก็ดูดิ อยู่กกอกเห็นท้ายรถเมฆอยู่นี่
ไหน
ตอนสุดท้ายเลยครั้งสุดท้ายเลย
อืม
เห็นท้ายรถเมฆหรือเปล่านี่
ใช่ไม่แมงกะบี้หรือเปล่า
ไม่รู้
รถเมฆใช่
ครั้งสุดท้ายแล้วนี่
ค่ะ
มันใช้ไม่ได้
อ๋อ
เขากำลังต่อ
อันนี้คือเราดูในโทรศัพท์ได้เลยใช่ไหมลุงลุงนี่เท่าไหร่ล่ะคะ
ในโทรศัพท์ จำไม่ได้แล้วน่าจะ 3,000 กว่าบาทมั้ง
อืม 3,000 กว่า ตัวเดียวเนี่ยนะ
ใช่
อืม
แล้วเสร็จแล้วเขาจะไปต่อบ้านพี่ชัย
โอ้นี่นะคะเสร็จจากบ้านลุงจิมก็จะไปต่อบ้านแอดชัยนะคะ
มันหลายผลบ่ได้แค่อีหยังแน่บ่ สายไฟ บ่ย่านเนาะเรา งานหลายบ่ติ
เจอไปพังโคน
โอ้
ติดกล่อง เมื่อวานก็มาแต่พังโคนติดกล่องเนี่ย
โอ้ต้องมีอีกทีมนึงเนาะ
อืม
ตามทีมงานมาอีกทีมนึง
อืม
บ่ได้ดอกบ่ได้ดอกอย่าไปเสียคน เอาเจ้าของนี่แหละเอาซ้ำเฮ็ดได้ล่ะ ปล่อยเลยเหลือมันเสีย
นี่นะคะก็ สาวมนไปแล้ว นะคะสาวมนก็ โอ้แอดชัย อืม ดูถุงทองนะคะเสนอหน้าเลยนะคะ
ทีนี้สายอยู่แล้วบ่ บ่ต้องเอาเงาเอาสั่น
เอาแล้วลุงจิมไปกี่โมงล่ะคะ
รอเมฆรอโอ้รอเมฆโอ้รอนี่
อ๋อ อ๋อน้องโอไปด้วยใช่ไหม
โอ้ไปส่ง
อืม นี่นะคะทุกคนก็จะเดินทาง ไปศาลนะคะไปมุกดาหารนะคะ แต่ก็ยังมีพี่น้องยูทูบเบอร์ที่นอนอยู่ที่นี่ก็มีนะคะ
เดี๋ยว เสียบปลั๊ก
ช่างก็ทำอยู่นะคะ ก็ติดตั้งกล้องวงจรปิดนะคะ บ้านลุงจิมก็จะมีแผงโซลาร์เซลล์ด้วยนะคะ ก็ทุกอย่างนะคะ มันเป็นการดีนะคะ แผงโซลาร์เซลล์โดยที่ว่าเจ้าของบ้านไม่อยู่นะคะ ก็เวลาตอนกลางคืนปุ๊บเนี่ยไฟจะสว่างเองนะคะ มันก็ถือว่าเป็นการดีนะคะ FC แล้วมันก็ประหยัดไฟฟ้าได้ด้วยนะคะ ประหยัดค่าไฟนะคะ เหมือนที่บ้านเฟื่องนะคะ ก็จะติดแผงโซลาร์เซลล์รอบบ้านนะคะ เวลากลางคืนเราก็เปิดนะคะ มีรีโมทอัตโนมัติ แต่ถ้าเราไม่อยู่นะคะ เราไม่ได้ตั้งรีโมทไว้ มันก็สว่างเองเลยนะคะเนาะ เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นการดีนะคะ อย่างน้อยมันเป็นพลังงานจากแสงอาทิตย์ มันสามารถที่จะประหยัดไฟฟ้าได้ด้วยนะคะ ประหยัดรายจ่ายของเราได้ด้วยนะคะเนาะ ถ้าเฟื่องมีบ้านแบบนี้เฟื่องก็คงจะติดแผงโซลาร์เซลล์หมดนะคะเนาะ ก็ติดแค่ไฟก็เฉพาะแค่ใช้ในบ้านนะคะเนาะ นี่นะคะ เราก็ได้เห็นแล้วนะคะว่าความเจริญก้าวหน้านะคะ ของหมู่บ้านยูทูบเบอร์นะคะ ก็เริ่มเกิดขึ้นแล้วนะคะ FC เนาะ บ้านแต่ละหลังก็ขยับขยายแล้วก็สร้างกันแล้วก็ทำห้องน้ำแล้วก็ทำให้สำเร็จนะคะ ต่อไปก็จะเป็นหมู่บ้านยูทูบเบอร์นะคะ แห่งเดียวนะคะ ในประเทศไทยนะคะ น่าจะในทั่วโลกด้วยหรือเปล่ายังไม่แน่ใจนะคะ FC เนาะ ก็เป็นหมู่บ้านยูทูบเบอร์หมู่บ้านที่สองนะคะ ห่างก็หลังจากที่ย้ายมาจากกกอกนะคะ กกอกจะมีหมู่บ้านยูทูบเบอร์นะคะ ก็สวนยางคุณพอลลี่นะคะเนาะ ก็อันนี้ก็เป็นการที่ขยับขยายมานะคะ ย้ายมาจากกกอกนะคะ ก็มาสร้างที่ดินแห่งนี้นะคะ ที่ทุ่งนานะคะ บ้านจำปาดงนะคะ FC เนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ อย่าลืม TP Coffee TP Skin นะคะ ในนามช่องเฟื่องบุญชูชาแนลนะคะ แล้วก็ชมโฆษณาให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ